สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปูนะคะ ในคลิปนี้จะชวนมาทำหน่อไม้ผัดไข่ใส่ใบโหระพา ด้วยการใช้ซอสผัดอเนกประสงค์ของเรานะคะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆ วิธีการทำจะเป็นไงนั้นเชิญติดตามชมได้เลยค่ะ เครื่องปรุงและส่วนผสมก็ง่ายๆเลยนะคะ หน่อไม้ค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้สดที่ต้มนะคะ ต้ม สองถึงสาม น้ำนะคะ ไข่ไก่นะคะ ใช้สามฟองค่ะ กระเทียม พริกแดงหั่นแฉลบ แล้วก็มีใบโหระพานะคะ อันนี้ อันนี้ใบเก่าหน่อยนะคะ ปู้เสียดายนะ เก็บในตู้เย็นนะคะ อยู่ในตู้เย็นมานาน อันนี้เก็บสดๆจากกระถางได้มาเท่านี้เองค่ะ ก็เดี๋ยวใส่ไปเพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ แล้วก็สีสันนิดนึง กระเทียมสับเนี่ยบอกไปหรือยังเนาะ บอกไปแล้วเนาะ แล้วก็นี่ค่ะตัวซอส ซอสสำหรับผัดกะเพรานะคะ เป็นซอสผัดอเนกประสงค์ อันนี้เป็นทำจากสูตรที่ไม่ได้ตั้งไฟนะคะ อันนี้ปูกรอกใส่ขวดนะคะ ทิ้งไว้ในตู้เย็นได้นานประมาณสามเดือนค่ะ ใช้ซอสตัวนี้นะคะ จบเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ผัดด้วยน้ำมันหมูค่ะ ใส่น้ำมันหมูลงไป ใส่กระเทียมกับพริกนะคะ ลงไปเจียวค่ะ ให้หอมเลยค่ะ พอกระเทียมเหลืองดีแล้วนะ จะใส่ตัว หน่อไม้ลงไปผัดค่ะ ปูจะขอเวลาผัดอีกสักครู่นะคะ ประมาณสัก สามถึงสี่ นาที ปูต้องการให้ ตัวหน่อไม้มีความเกรียมๆนะคะ ผัดจนหน่อไม้นะคะ มีความเกรียมๆตามที่ต้องการแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ จะใส่ไข่ลงไปนะคะ แล้วปูก็จะปรุงรสตอนนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ พระเอกของเราซอสผัดอเนกประสงค์นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเพิ่งเข้ามาดูในคลิปนี้นะ เดี๋ยวจะใส่ตัวสูตรซอสตัวนี้ให้ในช่องคำอธิบาย เลื่อนลงไปดูได้นะคะ หลังจากที่ตอกไข่ใส่เข้าไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งให้ไข่เซ็ตตัวแล้วเดี๋ยวค่อยมายีไข่นะคะ จะได้เป็นชิ้นเป็นอัน ไข่จะได้ไม่เละนะคะ เดี๋ยวจะขอเพิ่มตัวซอสอีกสักหนึ่งช้อนนะคะ เอานัวๆนิดนึงนะคะ นัวๆนิดนึงนะคะ คลุกข้าวอร่อยเลยค่ะ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวนะคะ ก็เริ่มผัดได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไข่จะยังอยู่เป็นชิ้นเป็นอันนะ ไม่เละไปหมดนะคะ ชอบแบบนี้มากกว่านะคะเนี่ย ชิ้นเป็นเป็นชิ้นชิ้นเป็นอันเป็นตอนๆนะคะ ชอบ สุดท้ายค่ะ ใบโหระพาแล้วก็พริกส่วนที่เหลือนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ผัดต่ออีกแป๊บเดียวก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับ หน่อไม้สดผัดไข่ใส่ใบโหระพาโดยการใช้ซอสผัดอเนกประสงค์สูตรเด็ดของเรานะคะทำเก็บตู้เย็นเอาไว้รับรองไม่ผิดหวังเลยค่ะ อร่อยง่ายแล้วก็สะดวกมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชม ผู้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะ ขออวยพรให้รวยๆเฮงๆกันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ <laughs>